ครับผมก็สวัสดีครับ ผม AiGoRiThm by LvEXP นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการใช้งาน Pro Xshot นะครับผม เมื่อเราโหลดไฟล์มาได้นะครับผมก็ทำการแตกไฟล์นะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นะครับผม เอ่อในที่นี้นะครับผมก็จะมีตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมี bypass สำหรับคนใช้โปรไม่ติด แล้วก็จะมีคลิปวิธีใช้นะครับผม เอ่อ <coughs> ก่อนอื่นนะครับผมให้เข้ามาที่โฟลเดอร์เกม Xshot System ให้ทำตามผมเลยนะครับ Copy User Path ลงไป ทั้งหมด เอ่อ ส่วนสำหรับใครที่เคยโหลดโปรมาแล้ว แล้วเคยบายพาสแล้วนะครับผม ก็ให้โหลดโปรเวอร์ชั่นใหม่มา แล้วก็สามารถเข้าเล่นเกมได้ตามปกตินะครับผม เอ่อ ตัวโปรตัวนี้ก็จะมี Windows เอ็กซ์ พี กับ Windows เจ็ด สามสอง บิต กับ หกสิบสี่ บิตนะครับผม โปรนี่ไม่จำเป็นต้องเปิดตอนหน้าล็อกอินหรือว่าตอนไหนก็ได้นะครับ โปรนี่คือเราจะใช้เมื่อไหร่เราก็สามารถเปิดได้นะครับผม ส่วนคนที่ติด APEX นะครับผม ผมก็จะเอาลิงก์ดาวน์โหลดวิธีแก้ APEX นะครับผมไว้ในข้างล่าง YouTube นะครับผมให้เลื่อนลงมาดูในคลิปที่ผมอัพลงนะครับในใต้ YouTube นะครับผม <coughs> ก่อนอื่นผมขอรีวิวโปรสำหรับ วี พี นะครับที่จะมาเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับโหมด เอ ไอ นะครับ ใช้เฉพาะโหมด เอ ไอ เอาไว้ drop นะครับผม หรือว่าหาของนั่นเอง ยังไม่ต้องเลือกแผนที่นะครับผมอันนี้ผมก็จะลองรีวิวให้ดูเพียงคร่าวๆนะครับ จากสองร้อยตัว ก็ จะเป็นหกร้อยตัวนะครับผม แล้วก็ค่อยเลือกแผนที่ เออ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนชื่อห้องนะครับผม จากนั้นก็กดยืนยันนะครับผม อันนี้เฉพาะตัวสำหรับคนที่สมัคร บี พี มานะครับผม เร็วๆนี้นะครับผมจะเปิดรับสมัครสำหรับเกม Xshot ตัวโปรแกรม สำหรับใครใช้โปรเปลี่ยนชื่อไม่ติดไม่ติดนะครับผมก็ให้ ทำตามนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมีบอกหมดแล้วนะครับผม
I gotta find my way back, back to summer paradise. Sean Paul Simple Plan.
สำหรับ Windows เจ็ด นะครับผมให้ขวาแล้ว Run As ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะมี เอ่อฟังก์ชันมาใหม่นะครับผม Speed Jar นะครับผม ก็จะลองใช้ให้ดูนะ อันนี้โปรเป็นชื่อนะครับ ให้กด Ctrl ค้างไว้นะครับผม แล้วก็บังคับทิศทางโดย ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับผม บังคับทิศทาง อืม สำหรับฟังก์ชัน บี พี ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผม ก็ดูจากข้างบนนะครับผม ตรงข้างบนเวลานะครับ จาก สองร้อย ปกติก็จะเป็น สองร้อย ใช่ไหมครับ ก็คือว่าเมื่อกด โปรแกรมที่ผมรีวิวให้ดูเมื่อกี้นะครับผม ก็จะเป็น หกร้อย ตัวนะครับ เอาไว้หาดรอป นะครับ โปรก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ฟังก์ชันนี้ให้กด Control ค้างไว้นะครับ เมื่อกด เอฟ สิบเอ็ด แล้วกด Control ค้าง มันก็จะวิ่งไวนะครับผม Control ค้างไว้เลยนะครับผม ส่วนวิธีแก้ปัญหานะครับเปิดโปรไม่ติดหรือว่าใช้งานโปรไม่ได้นะครับ ก็จะอยู่ในตัวโปรแกรมนะครับผม ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ